بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านและศรัทธาในอัลลอฮ์ทั้งหลาย ศรัทธาชนที่ปรารถนาที่ใช้อีหม่านของเราเพิ่มพูน ศรัทธาชนที่ต้องการที่จะตรเบียะห์ ฝึกฝนอีหม่านให้กับตัวเอง แล้วก็ลูกหลานของเรานักเรียนของเรา ลูกยะมาอะห์ของเรา คนของเราให้มีอีหม่าน สูงส่งขึ้น เพื่อที่จะได้มีความสุขกับการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ มีความสุขกับการทำงานรับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์ที่รักทุกท่าน กับในครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้กันไปเกี่ยวกับ กรอบในการที่จะพัฒนาอีหม่าน ให้สูงส่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการศึกษาหาความรู้นะครับ ตะดับบุรพิจารณาอัลกุรอาน แล้วก็มาถึงในช่วงของการศึกษาซีเราะห์ประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การศึกษาชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็เหล่ามวลบรรดาซอฮาบะห์ จะทำให้อีหม่านของเราเพิ่มพูนขึ้น เหมือนกับที่ซอฮาบะห์บอกตะอัลลัมนันอีมานเรากำลังเรียนเรื่องของอีมาน นะครับ ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้อยากจะนำไปดูไปพบกับชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสักตอนหนึ่ง ซึ่งมันเป็นการชี้ฉายเห็นว่าอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ย ได้ฝึกอีมาน ฝึกความแข็งแกร่ง ให้กับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้กับศาสดา อันเป็นที่รักของท่านคือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างไร ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบุตรของอับดุลลอฮ์กับพระนางอามีนะห์ นะครับอับดุลลอฮ์ บุตรของอับดุลมุตตะลิบได้แต่งงานกับพระนางอามีนะห์ ซึ่งเป็นภรรยาเป็นแม่ภรรยาของอับดุลเป็นแม่ของท่านนบี นะครับพอแต่งงานเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านอับดุลลอฮ์ ก็ได้เสียชีวิตไปเมื่อขณะที่ท่านรอซูลของเราเนี่ย นะครับอยู่ในครรภ์ของมารดาได้แค่ไม่กี่เดือน2เดือน3เดือนประมาณนี้นะครับ นี่คือบทเรียนบทที่1ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้กับคนรักของพระองค์ ที่จะต้องมีการซะบัตมีความอดทนแล้วก็ต้องการพัฒนาอีมาน ท่านเป็นเด็กกำพร้าเมื่ออยู่ในครรภ์ของมารดา เพียงไม่กี่เดือน และหลังจากนั้น พระนางอามีนะห์ นะครับก็ได้คลอด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วใช้ชีวิตอยู่ที่นครมักกะฮ์ เป็นเวลา ถึงประมาณเกือบ6ปีนะครับคือ ในวัยที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ย มีวัยได้6ขวบด้วยกัน ท่านพระนางอามีนะห์กับอุมมุไอมันก็ได้เดินทางไป พร้อมกับมีคนนำทางก็แล้วแต่นะครับ เดินทางโดยกระอูฐจากนครมักกะฮ์ไปเยี่ยมหลุมฝังศพ ของ อับดุลลอฮ์ที่ นะครับ ที่อะไรที่นครมะดีนะห์ พอไปเยี่ยมหลุมฝังศพก็หมายถึงพาเด็กน้อยคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ไป เยี่ยมซิยาเราะห์หลุมฝังศพของผู้เป็นพ่อแล้วอามีนะห์ก็บอกกับนบีมุฮัมมัดว่าโอ้มุฮัมมัดเอ๋ยโอ้ลูกรักเอ๋ยนี่คือหลุมศพของพ่อของท่าน ที่มาเสียชีวิตอยู่ที่นครมะดีนะห์นี้ นี่คือบทเรียนแรกเด็กวัย6 ขวบ ต้องเรียนรู้ความสูญเสีย นะครับ เรียนรู้ความสูญเสียว่าเป็นอย่างไร คุณพ่อเป็นเด็กกำพร้าอย่างไรคุณพ่อเสียชีวิตเขาเป็นเด็กกำพร้าเขาต้องมีความอดทนเขาจะต้อง ได้รับการฝึกฝนอย่างไร ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยจะต้องมาเป็นผู้ซึ่งที่ทำงานศาสนาของอัลลอฮ์ ในอนาคตข้างหน้าพี่น้องที่รักพอเราอ่านประวัติมาถึงตรงนี้เราก็จะเกิดอีมานนี่ขนาดใครครับนี่ขนาดศาสดาของอัลลอฮ์เบอร์หนึ่งของอัลลอฮ์ยังต้องลำบากลำบนเราต้องอดทนขนาดนี้แล้วเราล่ะนะครับ เมื่อทำงานศาสนาเมื่อรับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์ลำบากลำบนเล็กน้อย เราจะโอดควรไปทำไม นะครับท่านรอซูลลำบากมากกว่าใครเพื่อน แล้วหลังจากนั้น พระนางอามีนะห์กับ อุมมุไอมันพร้อมกับท่านรอซูลก็เดินทางกลับ จากมะดีนะห์จะกลับมาที่นครมักกะฮ์ นะครับก็มาถึงสถานที่แห่งหนึ่งที่ ถ้าจำไม่ผิดก็คืออาบวะนะครับเป็นตำบลหนึ่ง ซึ่ง อยู่ระหว่างทางในขณะนั้นเองครับ พี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพ พระนางอามีนะห์ก็พบกับ โรคชนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เสียชีวิตณตรงนั้นเองพี่น้องที่รัก เสียชีวิตณตรงนั้นเอง ท่านรอซูลท่านพระนางอามีนะห์เสียชีวิตซึ่งเป็นแม่ของท่านรอซูลรอซูลอยู่ในวัยที่เป็นเด็ก6 ขวบ ไปดูพ่อเสียไปแล้วพอระหว่างทางแม่ก็เสีย ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นในฐานะที่ว่าเป็นเด็กก็น้ำตาหลั่งไหล นี่คือบทเรียนที่อัลลอฮฺตะอาลาต้องการให้นบีมุฮัมมัดได้สัมผัสได้เรียนรู้ความสูญเสีย สูญเสียในดุนยามีการสูญเสียเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไร เพื่อที่จะให้ พบกับความจีรังยั่งยืนในโลกหน้าอาคิเราะห์ พระนางอามีนะห์เสียลงพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพอุมมุไอมันบอกกับนบีมุฮัมมัด ว่ามาช่วยกัน มาช่วยกันกบหลุมแม่ของท่าน นะ มาช่วยฉันในการกบหลุมแม่ของท่านท่านลองคิดดูนะครับพี่น้องที่รักศรัทธาชาวเคารพ เด็กน้อยนะครับวัย6 ขวบต้องเอาดินกวาดดินกบหลุมแม่ของตัวเอง ช่วยกับแม่นมช่วยกันเอาดินกบหลุมแม่ของตัวเองซึ่งเมื่อสักครู่นี้เอง นะครับเมื่อไม่กี่วันนี้แม่ยังพาเขามาอยู่ ยังอุ้มเขายังพูดคุยกับเขายังกอดเขายังหอมเขาแต่เดี๋ยวนี้แม่ไปซะแล้ว ต้องถูกฝังในดินแล้วเขาก็เป็นเด็กน้อยที่ เอาดินกบร่างแม่ของเขาเอง ศรัทธาชนผู้มีอีมานที่รักและเคารพทุกท่านครับนี่คือบทเรียนอันยิ่งใหญ่ ที่อัลลอฮฺตะอาลาสอนให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้เห็นได้อย่างชัดว่าความมีชีวิตอยู่ในดุนยานี้ไม่มีอะไรถาวรไม่มีอะไรจีรัง อย่าใช้ชีวิตในดุนยา โดยการหลงดุนยา โดยไม่คิดถึงอาคิเราะห์ อัลลอฮ์ต้องการจะสอนให้นบีมุฮัมมัดได้เรียนรู้ได้สัมผัสกับความสูญเสียตั้งแต่วัยเด็กซึ่งบางครั้งเนี่ยเขาจะยังไม่เข้าใจอะไรหรอกแต่เขาจะต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งพอถึงวัยเป็นนบีแล้วเขาจะเข้าใจทุกสิ่งอย่าง ครับพี่น้องที่รักศรัทธาชนเคารพวันนี้เอาเรื่อง ที่น่าหดหู่และน่าเสียใจนะครับในมุมของคนทั่วๆไปว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้แต่ อัลลอฮ์ต้องการจะสื่อให้นบีมุฮัมมัดว่าของข้างหน้าอาคิเราะห์มันยั่งยืนและสวยงามมากกว่านะครับ ยั่งยืนและก็สวยงามมากกว่าสิ่งที่อยู่ในดุนยามากมาย มิฉะนั้นแล้วอัลลอฮ์จึง จะไม่ให้คนรักของพระองค์คือนบีมุฮัมมัดมาประสบกับสิ่ง ที่คนทั่วไปเนี่ยเขาจะมองว่าเป็นสิ่งเลวร้ายเป็นมูซีบะห์ แต่ณมุมของอัลลอฮ์ต้องการจะฝึกนบีของพระองค์ให้เป็นบุคคลที่มีอีหม่านที่แข็งแกร่งมีมะฮับบะห์ความรักในอัลลอฮ์มียะกินในอัลลอฮ์มีตะวักกัลมอบหมายในอัลลอฮ์ จนกระทั่งมาทำงานศาสนาได้อย่างแข็งแกร่ง และก็ประสบความสำเร็จครับ เราต้องการให้ลูกหลานของเราหรือว่าตัวของเราเองเนี่ยมีอีหม่านที่เพิ่มพูนหรือตารบียะห์อีหม่านก็ต้องให้พวกเขาได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และมวลบรรดาอัครสาวกแห่งพระองค์นะครับเพื่อที่จะทำให้อีหม่านของเราแข็งแกร่งครับวันนี้ ก็หวังว่าพวกเราคงจะมีอีหม่านที่เพิ่มพูนขึ้นมีความอดทนต่อสู้เพื่อที่จะพัฒนาศาสนาของอัลลอฮ์ ทำให้ศาสนาของอัลลอฮ์มาอยู่ใน ตัวของลูกหลานของเราตัวนักเรียนของเราตัวลูกญะมาอะห์ของเรากันทุกคนวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์